อ่าตอนนี้
โชคมาวะ
เอ่อบอท่านมาครับ อ่าทำบุญทำบุญวันนี้ ยกช่อฟ้า
ช่อฟ้าวิหาร
ครับ
ตอนนี้ตอนนี้กำลังยกช่อฟ้าเอก
ยกช่อฟ้าเอก อ่ามาร่วมทำบุญร่วมทำบุญครับยกช่อฟ้า ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน มาถึงแล้วพระเอกก็มายกช่อฟ้าด้วย <laughs>
พระเอกใคร ยิ้มหน่อยพระเอกนะยิ้ม ยิ้มหน่อยครับยิ้ม
อ่าจับ จับสายสิญจน์ไว้เพื่อ รับบุญ นี่คือคุณไอน้ำโอ้ยไอดิน <laughs>
อ่ะมายืนด้วยกัน เอ้าไม่ใช่ดิ อ่ะ ยังไม่ได้ เอาพี่อดินมองกล้องหน่อยดิ
ไอดินกำลังมองฟ้าอยู่
เหรอ
รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่ อ่ารูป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  รูปสายสาธุสาธุ เข้าไปเข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน สาธุสาธุสาธุ อ่าปล่อยสายขึ้นโอ้ อ่าหลวงปู่หลวงปู่เรากำลังพรมน้ำมนต์ ให้ลูกศิษย์ลูกหาโอ้ อาบุญน้ำกันอาบุญน้ำกันชายโยชายโย เออ นี่นะครับจะฉลองเร็วๆนี้ สามวันสามคืน พี่น้อง FC ทำบุญด้วยกันนะครับได้บุญน้ำกันหลายๆเด้อพี่น้อง FC ครับ ยกช่อฟ้า หลายๆคนผมมีโอกาส นี่คือหลวงปู่บาทเดียวที่พรมน้ำมนต์
นะ
อ่ายกช่อฟ้าแล้วก็ได้บุญทันที เอาตัวไหนลูก เอาบุญตัวไหน แม่ซื้อให้ เอาตัวไหนครับ
เอาช้างไหม โอ้ยเหมือนเฮงๆเลยอ่ะ
ไปไปเอาไปแล้วไปอยู่ในรถ ร้อนมากร้อนมาก
น้ำมะพร้าวไหมคะ
ครับผม
โอ้ร้อนเนอะ
ไปอยู่ในรถนะลูก
น้องเฮงเฮง
อ่าน้องเฮงครับ
ไปรูปมา
อาถ่ายรูปถ่ายรูปอันมา
ไปรูปอ่านเหรอ
มาอาดินอาดิน อ่าโอ้ย
หล่อ
ทำไม่ดินหมดเลยอ่ะ
หล่อไปเล่นบ้านอานะไปเล่นบ้านอาบ้างนะ ไอ้ไปเล่นบ้านผมไปเล่นพาลูกไปเล่นน้ำ พี่น้อยเต็มอยู่บ้านผมอ่ะ
อ่างน้ำ
เล่นเอ้ยมีอ่างน้ำ
ไอ้ อ่างคือพรไปเล่นบ่
เด็กว้า เด็กน้อยเต็มอยู่บ้านผมอ่ะ